ไปก่อน ทางนี้นะ น้ำอ่ะ ว้าเดี๋ยวเราจะไป บ้านน้องบามเนาะไปส่งเพื่อนล้างรถเนาะ นี่รถขนหมี เราไม่มีหมีให้ขนเนาะเราไม่ต้องล้างก็ได้ GS7 ล้อส้ม ล้อส้มนี่มันล้างโคตรบ่อยเลยวะ ล้อส้ม MT ขนหมี ล้างบ่อยเกินเห็นที่ไหนก็ไปล้าง หมีด้วยวันนี้ แต่เราไม่มีหมีที่ขน นำไปเลยน้องนำไปเลยพี่ไม่รู้ทาง SC Project แม่งโคตรลั่น อยากลองใส่ SC บ้างว่ะ เดี๋ยวช้าไปหน่อยเนี่ย โอ้ยให้สัญญาณไปเดี๋ยวช้าไปหน่อยนะ ว่าแถวนี้ไม่เคยมาเลยวะ โอ้อากาศดีว่ะ เฮ้ยเดี๋ยวต้องไปส่องสาว MT07 ซะแล้ว ก็ นี่ต้องรีวิวซะแล้วไหนๆก็มาแล้วเนี่ยขอรีวิวหน่อยแล้วกัน นานๆทีได้เจอ โอ้ยเข้าไปลึกเหมือนกันนะเนี่ยบ้านในบามโอ้ยรถใครวะ ติดปีกด้วย โคตรเท่เลย นี่นินจา300หรือ400วะ โอ้ยวัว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  วัว คนเลี้ยงวัว โอ้ยจะตายเลยตัวพี่ ใจเย็นนะน้อง อย่านะเว้ย โอ้ยบ้านบามเข้าไปลึกจังวะ โอ้ย ไม่เคยมาเลยทางนี้ เขาต้องขับเล่นอ๋ออ๋อใจเย็นเจนหรือพี่ โอ้ถึงแล้วเหรอ นี่สองสาว
ต่อบี้อ่ะ
ล้อส้มนี่ล่างมันเกิน
อันไหนมัน
กันเนี่ยหันแบ็คล่าง
อ๋อกันไหนกันบน สภาพเดียวเลย
อันนี้ลงบามลงมันอะไรกันเนี่ย ล่างยังมันอ่ะ
ฉีดน้ำล่างคนเดียวเลย
รถแบกหนีอ่ะ ถึงครับถึงบ้านน้องบามแล้ว